มาทำมะเขือเทศกัน มะเขือเทศเยอะมาก เสียดาย เราจะมาทำซอสมะเขือเทศ เราก็ต้มน้ำนะ แล้วก็ พักเอาไว้ให้มันอุ่น แล้วเราก็เอามะเขือเข้าไปลวกเลย ลวกสักพักหนึ่งแล้วเราก็เอามาแกะ เราก็นั่งแกะเปลือกไปเรื่อยๆ แกะไปเรื่อยๆจนหมด จากนั้นแกะเสร็จเราก็เอาขึ้นตั้งไฟเลย ตั้งไฟแล้วก็เคี่ยว เคี่ยวให้มันเละ เคี่ยวไปเรื่อยๆ พอเละแล้วเราก็เอามาแยกกากออก แยกกากกับน้ำ แต่กากเราก็ไม่ทิ้งนะ เราเสียดาย เราเลยเอาแป้งมันมาใส่ เพื่อที่จะทำให้เหมือนส้มแผ่นนะ เราก็ดูมาจาก YouTube เหมือนกัน เราก็ปรุงรสด้วยเกลือ น้ำตาล แล้วเราก็เคี่ยวจนมันเหนียว แล้วเราก็เอาพักทิ้งไว้ก่อน แล้วเราก็เอาน้ำมะเขือที่เราแยกไว้ ขึ้นตั้ง แล้วเราก็ปรุงรสด้วยเกลือกับน้ำตาลเหมือนเดิม แล้วเราก็จะเคี่ยวไปเรื่อยๆ ตอนนี้เราก็เคี่ยวเรื่อยๆจนงวดแล้ว เราก็พักไว้ก่อน แล้วเราก็เลยไปตากกาก ตากให้เหมือนส้มแผ่นนะนะ แล้วเราก็กลับมาดูเคี่ยวจน ตอนนี้ก็ได้เป็นซอสมะเขือเทศแล้ว รสชาติดีซะด้วย